สวัสดีครับทุกทุกท่านนำทุกท่านมาที่เมืองตูรินนะครับ ตอนนี้ผมสาธิตปริกุลและคุณอดิศรพึ่งยาครับ เราสองคนเตรียม
Con il numero quattro,
ที่จะนำทุกท่านไปชมเกม
Marcelo.
ที่ยิ่งใหญ่ในยูตุสสเตเดียมแห่งนี้ครับ
Con il numero sette, Cristiano Ronaldo.
ลอยส์ คริสเตียโนโรนัลโด
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว นี่เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ เอาละครับเข้าไปในแดนอันตรายแล้วก็เปิดลูกนี้ ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ และเขาก็ยิงเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ นี่ครับดูจากภาพช้ามุมนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเป็นประตูที่สวยงามครับ
Ha segnato per la Juventus al ventunesimo minuto il numero sette, Cristiano Ronaldo.
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
กริสมัน
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
ลอยส์
ส่งจากหลังไปให้กับผู้รักษาประตูครับ มาแล้วครับบอลขึ้นไปครับทำให้ทีมจะเป็นฝ่ายได้ครองบอลต่อ และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับและลูกนี้เป็นประตูครับ เรามาดูกันแบบชัดเจนอีกครั้งนะครับบอลเข้าไปตุงตาข่ายเลยครับ โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ เป็นผู้รักษาประตูที่ทำงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
L'arbitro ha segnalato tre minuti di recupero.
ลอยส์
เอาละครับหมดครึ่งแรกครับนักเตะเดินกลับเข้าห้องพักกันแล้วครับ
Il gioco è fermo per una sostituzione.
พวกเขากำลังจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นสองคนรวดเลยครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับ และก็เป็นการป้องกันประตูที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ แม้ว่าจะเจอน่าจะได้เลยครับลูกนี้ และลูกนี้ยิงเลยครับลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ และตอนนี้มีประตูที่สวยงามเกิดขึ้นให้เห็นไปแล้วนะครับและก็ไม่แน่ครับนี่อาจจะเป็นประตูชี้ขาดเกมเลยก็ว่าได้
เดสโก มาเซโล โรนัลดินโญ่
Sostituzione.
เอาละครับมาถึงตรงนี้ครับจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ
มาเซโล
และเขาก็ยิงเลยครับ เราเห็นได้ว่าผู้ตัดสินมองเห็นเหตุการณ์นะครับว่าบอลแฉลบผู้เล่นกองหลังออกนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจครับที่ผู้ตัดสินจะให้เป็นลูกเตะมุม เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป เอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับไม่มีใครยอมใครเลยครับต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเอาบอลไปเป็นของตัวเองให้ได้ครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
Sostituzione in corso.
ริคาโด กาก้า
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ และลูกนี้เป็นประตูที่เฉียบขาดเหลือเกินครับ คุณอาจจะบอกได้ว่าการประกบผิดพลาดเองนะครับแต่ก็ต้องถือว่าเป็นจังหวะจบสกอร์ที่สุดยอดแล้วครับ ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับและก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ
โรนัลดินโญ่
Il recupero sarà di tre minuti.
ผู้ตัดสินที่ สี่ชูป้ายทดเวลาสามนาที และได้ลุ้นประตูครับมีเซฟได้ไม่น่าเชื่อครับคริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ โอ้โหลูกนี้สุดยอดจริงๆครับคุณอดิศร
ผู้รักษาประตูก็คงจะโวยครับกองหลังครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ สกัดไม่ทันครับจังหวะนี้เสียประตู
คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆ
Ha segnato per la Juventus al novantesimo minuto
ครับแต่ก็ต้องให้เครดิต ทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุด
il numero sette, Cristiano Ronaldo.